กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ พระราชบัญญัติ ฉบับนี้ โดยท่านพัฒนาสัพโส และคณะเป็นผู้เสนอ ผมได้มีการอภิปรายรับหลักการวาระแรกแล้วเพราะฉะนั้นในวาระนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณและก็ขอชมเชยคณะกรรมการ ทุกท่านทุกพรรคการเมืองที่เห็นพ้องต้องกันในการที่ไปแก้ไข เป็นบางสิ่งบางอย่างให้รอบคอบยิ่งขึ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง พระราชบัญญัติฉบับนี้ นะครับ ผมอยากจะขอกราบเรียนนะครับว่าในฐานะที่ตัวผมเอง เคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นมาเก่าตั้งแต่เป็นสจ คำว่าสจจนมาเป็นสอบตผมเป็นสจ รุ่นสุดท้ายครับ5 ปีครับก่อนที่จะมากระจายอำนาจ เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับปี 40 รัฐธรรมนูญฉบับปี 40 เนี่ย มีบทบัญญัติที่สำคัญที่สุดก็คือการกระจายอำนาจมาสู่ท้องถิ่น ตัวนี้แหละเป็นหลักของการกระจายอำนาจของระบอบประชาธิปไตย และเป็นหัวใจของประชาธิปไตยด้วย แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ย ภายหลังจากมีการยึดอำนาจไปเมื่อปี 40 การกระจายอำนาจก็หดเข้ามาอีก และที่สำคัญที่สุด มีการยึดอำนาจเมื่อปี 57 ยิ่งหดเข้าไปใหญ่ครับการกระจายอำนาจมันมากระจุก
โอ้ยมันดูด
เพราะนั้นมีความจำเป็นที่คณะนี้ ผมเห็นท่านพัฒนาเวลาไปประชุมพรรค นะครับพูดแล้วพูดอีกพูดถึงเรื่องจะยกร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ขึ้นมา และผมก็เห็นดีอ้าวไอ้หมอนี่ทำไมถึงพูดแต่เรื่องกระจายอำนาจถึงจะพูดแต่เรื่องดีจริงๆ ผมก็เลยเห็นดีเห็นงามในการที่นำเสนอในฉบับนี้จนมาถึงขั้นแล้วขั้นที่เราจะต้องจัดการให้มันสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับ อยากจะขอกราบเรียนนะครับว่า พระราชบัญญัตินี้หลักๆมันก็อยู่ที่มาตรา 4นี่แหละมาตรา 4มาตรา 5มาตรา 4คือ เปิดโอกาสให้ท้องถิ่นสอบ เองทำเองอะไรเองเมื่อก่อนก็เปิดโอกาส
ไม่เธอทำงาน
แต่ในเมื่อเขาเปิดโอกาสให้แล้ว มันก็มีปัญหา เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วพอยึดอำนาจมาแล้วเขาก็เอาไปกระจุกที่ส่วนกลาง ก็มีปัญหาอีก ตอนนี้มันเป็นวิธีการของพี่น้องประชาชนเราได้รับเลือกตั้งมานะครับ จากเคยเป็นสจสอบจกระจายอำนาจมาแล้วกลับมา ตัวกับผมเองก็เลยกลับมาเพื่อที่จะสนับสนุนให้มีการกระจายอำนาจแบบนี้ท่านคือสนับสนุนให้มีการกระจายอำนาจทุกอย่างไม่ใช่ว่ากระจุกอำนาจครับ เพราะฉะนั้น ความเห็นมันแตกต่างกันก็คือความหมายก็คือว่า ถ้ามันอยู่ตรงไหน ไม่ว่าจะเป็นการสอบ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขั้นตำแหน่งหรืออะไรต่างๆถ้ามันคิด ก็คือความหมายก็คือถ้าไม่มีจริยธรรมก็คือโกงตั้งแต่ต้นแล้วมันก็มีปัญหาทั้งนั้น มันอยู่ที่คนครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันอยู่ที่คนก็แก้ที่คน กฎกติกาต่างๆที่ท่านได้ร่างมานี่ผมเห็นด้วย นะครับในการที่กระจายอำนาจคำว่ากระจายอำนาจก็คือกระจายอำนาจไปให้เขาทำทุกอย่าง เพราะว่าเขารู้ดีว่าในส่วนที่จังหวัดหรือเทศบาลหรืออบตหรืออะไรต่างๆเขาจะรู้ดีว่า กระบวนการต่างๆนี่รู้ดีมากกว่าส่วนกลางครับ พวกนี้นั่งในห้องแอร์คิดยุทธศาสตร์นั้นคิดยุทธศาสตร์นี้เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับในส่วนของจังหวัดหรอกครับ และอีกที่สำคัญที่สุดก็คือการ โยกย้ายการสลับปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ขอให้มันเป็นข้อตกลงกันในคณะกรรมการในระดับจังหวัดหรืออบจต่ออบจอะไรต่างๆก็ให้เขามีความคิดเห็นเถอะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเพื่อด้วยความสมัครใจ ถ้าไม่สมัครใจชั่วก็ชั่วอยู่นั่นแหละ ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปย้าย นะครับ ก็เพราะว่าด้วยความสมัครใจนะครับแต่เราก็ต้องมีสิทธิ์เด็ดขาดถ้าออกพระราชบัญญัติฉบับนี้เรามีสิทธิ์เด็ดขาดนายกเนี่ยในเมื่อได้รับการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็แล้วแต่นายกอบตนายกเทศบาลหรือนายกอบจอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีอำนาจในการจัดการเหล่านี้ ไม่ใช่ให้ข้าราชการ นะครับ มาชี้นำเพราะว่านายกจะต้องเป็นผู้กำหนดนโยบายในเรื่องต่างๆนายกจะต้องเป็นหัวหน้าฝ่ายราชการ ประจำ นะครับมันก็จำลองเหมือนกับนายกประเทศไทยนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นในจุดนี้ผมก็เลยอยากจะขอกราบเรียนกับท่านประธานนะครับว่าผมขอสนับสนุน ตามที่ท่านได้แก้ และก็ทุกพรรคก็คงจะต้องกลั่นกรองมาดีที่สุดแล้วในส่วนข้อบกพร่องที่มันจะมีปัญหามันยังมีข้อสังเกตนะครับผมอ่านไปมีข้อสังเกตที่จะต้องให้เวลามีสอบมีอะไรต่างๆอยู่ในตรงจุดนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับข้อสังเกตตัวนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ก็ได้ข้อสังเกตการดำเนินการการจัดสอบการแข่งขันท้องถิ่นจะต้องกำหนดให้มีการจัดทำข้อตกลงคุณธรรมครับ นี่แหละคุณธรรมนะเพื่อเป็นการป้องกันทุจริตนะครับต้องมีครับพวกนี้การสอบแข่งขันอะไรต่างๆที่ข้องกับเรื่องต้องติดมีปปชปปทนี่แหละครับ ก็ต้องตั้งเอาข้อสังเกตนี้ไปประกอบในการพิจารณาด้วย ถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านหรือองค์กรต่างๆจะดำเนินการตามที่ร้องขอนะครับก็จะต้องมีตัวนี้เข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นมันจะโกงตั้งแต่ท้องถิ่นยันส่วนกลางครับขอขอบคุณครับแต่ผมสนับสนุนนะครับ